ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยตัวละครที่เราจะมารีวิวให้ดูกันก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ เข้ามาในเกมพร้อมกับ Doctor Strange ของเราเลย ซึ่งตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็คือ The Ancient One ของเรานี่เอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันว่าเธอมีข้อดีข้อเสียอะไรไงบ้าง ถ้าเกิดไม่ใส่ชุดก็ต้องเรียกเป็นเขา เพราะว่าจะกลายเป็นคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งเนาะอ่ะ ก็ไม่รอช้าดูที่อุปกรณ์สวมใส่ชิ้นแรกกันเลย ก็ The Ancient One ของเราเนี่ย จะมีการโจมตีเป็นพลังงานเป็นหลัก เพราะงั้นเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะเป็นการโจมตีประเภทพลังงานหมดเลยอ่า ส่วนที่สองก็จะผมว่าเหมือนทุกตัวเลยก็คือจะใช้เป็นพลังป้องกันทั้งหมด อันที่สามใช้เป็นเลือด ด้วยความที่ว่า Ancient One เนี่ยเป็นสายสีฟ้าแล้ว ค่าการหลบหลีกไม่ค่อยสูงอยู่แล้ว ก็เลยใช้เป็นเลือดดีกว่า หรือใครอาจจะใช้เป็น อัตราฟื้นฟูก็ได้จะได้ฮิวเลือดแรงๆอ่าก็ได้เหมือนกัน ส่วนท้ายผมใช้เป็นบวกค่าความเสียหายการโจมตีประเภท Critical หรือบวก Critical Damage นั่นเองอ่า หรือใครใช้เป็นอ่าลดระยะเวลา skill ลงก็ได้เหมือนกันสำหรับใครที่ยังมีเซตการ์ดที่ไม่โหด ก็อาจจะใช้ค่านั้นดีกว่าจะได้ใช้ skill heal เลือดตัวเองบ่อยๆอ่า ส่วนเกียร์พิเศษเนี่ยผมใช้เป็น ไม่สนการโจมตีประเภทการเบรกแล้วก็ต้านทานการโจมตีประเภทสายฟ้า แล้วก็มีอมตะ สามวิเมื่อเลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลา สิบ วินาที อ่ะ ส่วนอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือน Doctor Strange เลยอยากให้ใส่ เกียร์ที่มีเอฟเฟกต์อมตะ ติดตัวไว้ ดีที่สุด แล้วก็อีกสองค่าที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นไม่สนการโจมตีประเภท guard break ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพิ่มอัตราฟื้นฟูก็ได้ ได้หมด แต่พวกบวก damage อะไรเงี้ยไม่แนะนำเพราะเธอเป็นตัวละครที่ เท่าที่ดูแล้วเหมาะจะเป็นสาย support ที่สุดแล้ว ไม่เหมาะจะเป็นตัวละครที่จะเอาไปทำ damage สักเท่าไหร่นะ ก็ใช้เป็นอย่างที่บอก ไม่สนป้องกันเออไม่ใช่ไม่สนป้องกัน ไม่สนการโจมตีประเภท guard break อ่า แล้วก็อัตราฟื้นฟู แล้วก็มีอมตะเนี่ย อันไหนก็ได้ อย่างน้อยต้องมีอ่าสองค่าในนี้ ติดตัว อ่า ก็ประมาณนี้กับเกียร์พิเศษ ส่วนอันต่อไปคือ skill อ่า skill เนี่ยผมอัพได้แค่เวลห้าเพราะว่าทองไม่พอ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ skill tier สองกันอ่า skill tier สองของเธอเนี่ยจะมีผลกับทั้งทีมก็คือ บวก พลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับพลังโจมตีทุกประเภท กับ ไม่สนหลบหลีกจะเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนทั้งทีม ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายกันก่อนว่าไอ้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับการโจมตีทุกประเภทเนี่ยคืออะไร ก็ มาดูกันตรงนี้ก่อนเนาะอ่ะลองเธอออกจากทีมแล้วก็ใส่ น้องกระรอกของเรา อ่ะมาดูที่ detail ตัวละคร ให้สังเกตตรง การโจมตีพลังโจมตีประเภทไฟ น้ำแข็ง สายฟ้า พิษ แล้วก็จิต เนี่ย ตรงเนี้ย มันศูนย์เปอร์เซ็นต์หมดเลย แต่พอ เอา Ancient One ใส่มาในทีม ปั๊บ ปึ๊บ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆก็คือ skill tier สองของ Ancient One เนี่ยจะบวก พลังโจมตีให้กับ อ่า การตีประเภทธาตุทุกธาตุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะง่ายกว่า เนาะ ก็ ถือว่าดีไหม ก็ดี ดีตรง ไม่สนหลบหลีกมากกว่า เพราะว่าทีมที่ผมใช้ก็คือทีมหมอแปลกเนาะ ทีม Doctor Strange เนี่ย คือตัวละครของ ในทีมนี้เนี่ย มันไม่มีการโจมตีประเภทธาตุเลยอะสิ ก็เลยดีใจที่ได้แค่ไอตัว ไม่สนหลบหลีกตรงนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าดีกว่าตัวละครเก่านะ เพราะมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่มี skill tier สอง แบบนี้เลยก็คือโรแนน ซึ่งโรแนนเนี่ยมันมีแค่ค่าเดียวด้วยซ้ำก็คือไม่สนหลบหลีกอย่างเดียว และบวกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งน้อยกว่า ก็ถือว่าดีดีกว่า ตัวละครเก่า ก็ยังน่าทำอยู่ ก็เผื่อใครที่แบบเห็นแอนท์แมนหลบเยอะๆใน ใน Timeline Battle เนี่ยก็อยากอยากตบให้ร่วงเนี่ยก็เอา Ancient One ใส่ไว้ในทีมได้เหมือนกัน อ่า ลดหลบหลีกลงตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สนหลบหลีกตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่า ถ้าใส่คู่กับ บูไซเป็น lead ด้วยเนี่ย จะได้สักเท่าไหร่กัน ผมจำไม่ได้ว่า lead leader ของเขาเนี่ยมันบวกเท่าไหร่ อ่ะ อยู่นี่ โอ้ บวกตั้งห้าสิบ ใส่รวมกันก็เจ็ดสิบห้าเลย โอ้ ยังไงก็โดนอ่ะ มีโอกาสไม่โดนนิดเดียว อ่ะ ก็ต่อไปไปดูที่เซตหิน เซตหินของเธอเนี่ย ผมใช้เป็น เดี๋ยวชื่อภาษาอังกฤษมันอะไรวะลืม เอ้ย ชื่อภาษาไทยสิ อ่า ฉันก็คือกรูทเหมือนกันปะ ชื่อภาษาไทยที่ผมจำไม่ผิด อ่า ก็คิดว่า เหมาะเซตนี้ที่สุดแล้ว เหมาะเซตนี้เพราะว่าเธอเป็นสายสนับสนุน ส่วนอีกเซตหนึ่งที่ที่แนะนำเนี่ย ก็คือ อ่า เซตอะไรวะ เดี๋ยว คิดชื่อ Thai ก่อน อ่า แรคคูนที่ฉลาดหลักแหลม อ่า หรือว่าชื่ออังกฤษไปก็ Smart Raccoon เนาะ ก็เซตนั้นก็จะเหมาะคนที่ ตัว เอฟเฟกต์ลดระยะเวลา cooldown skill ของการ์ดเนี่ยยังน้อยอยู่ ก็จะเหมาะ จะเหมาะกว่า ใช้เซตนั้นเนี่ยจะโอเคกว่า ส่วนเซต damage ไม่แนะนำ เซตบวกพลังโจมตีต่างๆนี่ไม่ไม่แนะนำ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าไม่เหมาะจะเอาไปเป็นตัวทำ damage หลักของทีมอยู่แล้ว ส่วนชุด ชุด ชุดนี้มีดียังไง ชุดนี้เนี่ยจะบวกความแรงของ debuff ของเรากับ ความแรงของ buff ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ใส่ไว้ก็ดี เพราะน่าจะบวกบวกเอฟเฟกต์ตรงนี้แล้วก็ยังบวกพวกค่าพื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ใส่ไว้เถอะ ผมชอบเวอร์ชันนี้ มากกว่า เวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันนี้ดูเป็นเซียนกระบี่มากกว่าจอมเวท ถ้าเกิดมีกระบี่ถือเนี่ย โอ้ใช่เลยเนี่ย ชุดมันดูเหมาะกว่า อ่ะ ก็ไม่รอช้าดีกว่าไปดูความสามารถของเธอใน Timeline Battle กัน ก็ต้องเอาเป็น Leader เนาะ อ่ะ อ่ะ skill Leader ของเธอเนี่ย จะบวกความโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับ อ่า การโจมตีประเภทพลังงาน และ อ่า กับตัวละครประเภทสายทำลายล้าง ก็คือสายสีน้ำเงินนั่นแหละ อ่ะ มาลุยกันเลย อ่า หลายคนอาจสงสัยว่าเอาไปสู้กับ Black Order ได้ไหม คำตอบคือ ได้บางตัว ไม่ทุกตัว แล้วก็ขึ้นอยู่กับโอกาสด้วยว่าจะฟลุก ถ้าเกิดปล่อย auto นะ ว่าจะฟลุกแบบใช้ skill tier สอง ไม่ไม่ skill tier สอง skill ห้าบ่อยๆไหม เพราะว่า จุดอ่อนของการปล่อย auto เกมนี้เลยคือ ไม่ค่อยชอบใส่ skill ห้า สักเท่าไหร่ อ่า เห็นปะ พอโดนแช่แข็งปุ๊บ การใส่ skill ห้าเนี่ยก็ไม่ใช้เลย อย่างเงี้ย เนี่ย คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือจังหวะ จังหวะของของตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดแบบกำลังไล่เวท skill ห้าอยู่ อย่างที่บอก แล้วโดนขัดจังหวะ โดน stun โดนแช่แข็ง โดนอะไรเนี่ย ก็จะหยุดไปดื้อๆ แล้วก็จะไปใช้ skill อื่นแทน ซึ่งมันจะดูแบบ อะไรอะ <laughs> ใช่ไหม จึงคิดว่าถ้าเกิดจะเอาลงเป็นตัวหลักใน Timeline Battle เนี่ย ให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ให้กด skill เองดีกว่า เพราะถ้าเกิดปล่อยให้ ตัว bot มันใช้ให้เนี่ย มันก็จะไม่ใช้ skill ห้าสักทีอ่ะ มันก็จะเป็นใช้ skill อื่นแทน ใช้ skill ที่มันไม่ค่อยทำ damage เท่าไหร่อย่างเงี้ย skill สองอ่ะใช้บ่อยสุดละเท่าที่เห็น เนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตกลงมาดูรีวิว Doctor Strange หรือว่ามาดูรีวิว Ancient One กันแน่ แต่ถ้าเกิดจังหวะที่แบบใช้ skill แบบ combo แบบครบนะ มันจะเท่มากเลยนะ Ancient One แบบแบบยืนนานมากกว่าจะล้ม มันจะอีก feel หนึ่งเลยอะ แต่ก็หาจังหวะอย่างนั้นยากเหมือนกัน ก็ดูไปเรื่อย จะได้รู้ว่าเธอเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงเนาะ อ่า หลักๆเลยเนี่ยก็ใส่พวก เกียร์ไม่สนพวกเออไม่ใช่ไม่สนพวกต้านทานพวกการ stun พวกอะไรมาด้วยก็ดี พวก stun พวกแช่แข็งพวก มันมีต้านแช่แข็งปะ น่าจะมีถ้าจำไม่ผิด มีปะวะเดี๋ยว ลืมลืมไม่รู้เหมือนกัน แต่แต่ การ stun น่ะมีกัน กันชา มี กันชาหรือกันตรึงอะมี เออ แล้วมีกันอะไรวะ การ การลดความเร็ว อ่า ก็มี เนี่ย ถ้าเกิดจังหวะใส่ skill ได้ครบเนี่ย มันก็ดูเท่อย่างเงี้ย จะตายยากมาก เนี่ย เนี่ย จะดูเท่มากเลย ถ้าเกิดใส่ skill ได้ครบอะ แต่ก็จะถ้าเออลืมบอกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดโดน skill แรงๆทีเดียวก็ตายได้เหมือนกัน อย่างพวก skill ของ Proxima Midnight skill หอกก็ตาย skill skill แทงเมื่อกี้ของชารอนโรเจอร์ ถ้าโดนทีเดียวก็ตายเหมือนกัน เพราะว่าอมตะมันเปิดไม่ทัน มีโอกาสตายได้เหมือนกัน ก็ให้ระวังดีๆกับพวกตัวพวกนี้ ชารอนโรเจอร์ก็ไม่ไม่ใช่ว่าชนะไม่ได้นะ แต่ว่าเออ โอกาสชนะมันก็ห้าสิบห้าสิบ ขึ้นอยู่กับจังหวะ skill ของฝั่งนู้นด้วย มาลองดูกับตานอสอีกรอบหนึ่ง โอ้ มีตัวแก้ทาง Doctor Strange มาด้วยนะ เห็นวอฟมะ tier สองด้วย ลบ buff ด้วย ไปไวมาก อืม นี่แหละ หลับทั้งทีม อย่างที่บอกว่าเกิดมาเพื่อแก้ทาง Doctor Strange จริงๆ กับวอฟของเรานี่เอง มีไว้ในทีมนี่ชนะชัวร์ๆ โอ้ ลองไหมเผื่อ Ancient One จะได้โชว์ความโหดบ้าง เก่งกับตัวละคร tier หนึ่ง skill ลีลามาก ลองดูดีๆ จะรู้ว่ากว่าจะออกแต่ละท่าเนี่ย ช่างลีลาซะเหลือเกิน ว้าว จะชนะไหมเนี่ย เริ่มหวั่นเหมือนกันแล้วเนี่ย อ่า ยังได้อยู่ มาคู่ต่อไปเป็นใคร อ่า มาลองดูกับชารอนโรเจอร์อีกรอบหนึ่ง จะมีจังหวะที่ชนะเขาบ้างไหมเนี่ย หลักเลยที่แพ้ทางก็พวก skill สถานะติดสถานะต่างพวก stun พวกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดโดนก่อนใช้ skill ห้าเนี่ยก็หลับได้เหมือนกัน ไปไวซะเหลือเกิน อาจเป็นเพราะผมไม่มีตัว บวกอัตราฟื้นฟูด้วยเลยฮิวน้อยไปนิด ถ้าใครใช้ บวกอัตราฟื้นฟูด้วยอาจจะโหดกว่านี้ เนาะ ก็ ไปลองดูกันแล้วกัน ว่าแบบไหนมันโหดกว่ากัน แต่เท่าที่ผมดูก็ มีอัตราฟื้นฟูน่าจะโหดกว่าแหละ ถ้าให้ดีนี่มีทั้งอัตราฟื้นฟูมีทั้ง ไม่สนการโจมตีประเภทการ์ดเบรกแล้วก็เป็นอมตะเนี่ย มีทั้งสามอย่างนี้เนี่ยเทพเลย แต่ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะชนะสามตัวรวดนะ เย้ skill ห้าแล้วเว้ย เอาดิ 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 เอาโดนลากออกจากวงฮิวแล้ว เอาดิ เอาได้อยู่ฮะ เอาเจอคาเนต อ้าวเมื่อกี้ใช้ skill แล้ว skill ยังไม่เสร็จ ออกมาก่อน อะไรก็ไม่รู้ เห็นป่ะเมื่อกี้มันไล่ skill ห้าเสร็จแล้ว แต่ว่ามันจบจบการต่อสู้ก่อน skill ห้าเลยไม่ออก อะไรฟะเนี่ย มาดูรีวิวหมอแปลกชัดๆ แก้ตัวใหม่ไหม เอ้ยเดี๋ยวลองนี้ดีกว่า ลองเอา Ancient One กับ Groot tier สองใส่ทีมเดียวกันดีกว่า ดูว่าจะฮิวเลือดเยอะแค่ไหน เอาเปล่าเอาเปล่าน่าสนุกกันนะ เดี๋ยวลองสักสักตาดิ จะดูว่าเลือดจะฮิวเยอะแค่ไหน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โดนแทงทีเดียวหน้าสั่นเลย อ้าว Doctor Strange ก็ตายเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย ตายทั้งทีมเลยเว้ย เมื่อกี้รู้สึก จังเป็นจังหวะที่เอ่อ buff หยุดเวลาก็ไม่ติด แล้วก็โดนแทงทีเดียวตายแล้วชารอนโรเจอร์นี่น่าน่าจะมี buff นี้ด้วย buff True Damage ติดตัวมาด้วยก็ อย่างที่เห็น โดนดอกเดียวตายไม่ทันได้เป็นอมตะเนาะไหน ลองเอากรู tier สองใส่ในทีม โอ้ย กดผิด buff หายไปครึ่งหนึ่งเลย จะมีโอกาสได้ฮิวไหมเนี่ย มาลองดู ลองกด skill เองดีไหมเผื่อจะโหด อะไรวะเนี่ย วันนี้หรือว่าวันนี้เป็นวันดวงตกวะเนี่ย นั่นไง ติด stun ไม่ติด stun นี่ติดช็อต ไม่มีโอกาสได้ฮิว ก็ทำได้เห็นทำให้ได้เห็นว่าถ้าเกิด Doctor Strange เนี่ย ไม่ได้มี buff หยุดเวลาเนี่ย ก็โดนชารอนโรเจอร์ตบตายได้เหมือนกันเนาะตะกี้ ก็วันนี้ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นเนาะอ่า ไหนลอง Ancient One เจอกับ เอลซ่าสิ <laughs> วันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย อย่างสวย แล้วก็ไม่ heal สักทีนะ skill heal ก็ไม่ใช้ ดูดิ ดูดิ เอ้ยเจ๊ เจ๊ skill heal เจ๊ล่ะ เจ๊ เจ๊ไม่ใช้ skill heal เลย เจ๊ เอาเจ๊ skill heal เจ๊ล่ะ โอ้โห ผ่านมาเกือบนาทีไม่ใช้ skill ห้าเลย ผมนี่เครียดเลยครับ ได้ของเจ๊แกวะไม่เข้าใจ ทำไมเห็นคนอื่นเล่นเขา skill ห้าออกบ่อยมากทำไมตัวเองเล่นแล้ว skill ห้าไม่ออกเลย เราซวยอะไรปานนั้นวะ ก็ ไปต่อหมวดอื่นดีกว่า มา มาลองไปตีบอสแล้วกัน อ่า โอ้อะไรก็ไม่รู้ อ่า ตีบอสเอา ทีม นี้แล้วกัน มา อ่า ตัวนี้หลบหลีกเยอะเนาะ ก็เอาไม่สนหลบหลีกไปสักสองตัว อ่า บวกโจมตีสักตัวหนึ่ง แล้วก็ เออสักสองตัวดีกว่า อ่า แล้วก็ บวก damage ที่ทำได้กับบอสอีกสักตัวหนึ่งอ่ะ มาลุยกัน ก็ยังสงสัยไม่หายนะ แบบเห็นคนอื่นเล่นนี่แบบ skill ห้าออกบ่อยมาก แต่พอเราเล่นแล้วปล่อย auto บ้าง ไม่ออกเลย อะไรวะ อ่า เราจะซวยขนาดนั้น ถ้าซวยขนาดนี้ไม่เหมาะจะเล่นเกมเปิดกล่องเด็ดขาด <laughs> ซวยมาก มา เก็บกดจากตะกี้ใช้ skill ห้าก่อนเลย ใช้ให้ยับเลย มา มา นี่ชอบท่าเดินนะแบบ เท้าไม่แตะพื้นแบบลอยแล้วลิ้วไปเรื่อยๆมาสิ อ่า ชอบนะ skill สีที่ทิ้งร่างเงาไว้อะแล้วแบบก็ล่อไปตีอะผมว่ามันดูเท่ดีนะ แบบทิ้งร่างเงาตัวเองไว้แล้วก็ หายตัวไปตลบหลังอะไรประมาณนี้ อ๋ออย่างเท่ แต่เสียดายไม่ค่อยใช้อ่ะ ถ้าสังเกตนะใน Thai Battle ตะกี้เนี่ยใช้อยู่แค่สอง skill ก็คือ skill สอง แล้วก็ skill ไอเนี่ย skill หนึ่ง ไม่ค่อยได้ใช้ skill ห้าหรือ skill สี่เท่าไหร่ เออเพราะ skill ผมมัน cooldown ไวก็ไม่น่าเกี่ยวปะเพราะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน งงมาก มา มาเลย ตายสักทีพี่ กว่าจะล้ม โห เชดอย่างเท่ เหลือหมดอะไรเนี่ย อ่ะ อีกหมวดหนึ่งก็ Co-op Play อ่า มา ดูกันด้วยว่า จะทำ damage ได้สักเท่าไหร่กันเชียว <laughs> ภาพมันติดตาเลยตะกี้ที่โดนแทงทีเดียวหน้าสั่นเนี่ย มาทำไมเนี่ย เหมาะจะเป็นสาย support จริงๆนะ ผมว่าไม่เหมาะจะเอามาเป็นตัวทำ damage หลักสักเท่าไหร่ อ๋อเชื่อละ ซาหา หนึ่งห้าสองมาเป็นเลขเลย อันนี้ก็ ดี โอ สามเจ็ดเจ็ดแปด เอาไปซื้อหวยได้นะ อ่า มีท่าทำ damage อยู่สอง สองอันหลักๆก็ skill หนึ่งกับ skill สอง แล้วก็ล้มเอะ สี่แสนหก ถือว่าน้อยนะสำหรับ tier สองเอาจริงๆ ก็คงหมดแล้ว ก็มาสรุปกันเลยดีกว่า ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม ถ้าเกิด จะมาทำเป็น ทีม Doctor Strange คุ้ม ได้เพราะได้โบนัสทีมด้วย แต่ถ้าถามว่า เอ่อ จะเอาไป ลงบอสโลก แบบเป็นตัวทำ damage หลัก อย่างนี้ หรือจะไปเป็น ตัวไว้จบ สงครามพันธมิตร ก็ยังไม่แนะนำสักเท่าไหร่ เอ้ย แต่สงครามพันธมิตรอาจจะจบได้ แต่เขาไม่เคยลอง เพราะว่าตอนนี้ ตัวสายสีฟ้าเนี่ย ตัวทีมครบแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะทำจบสงครามพันธมิตรสายสีฟ้าจริงๆอ่ะแนะนำไม่ Doctor Strange ก็ชาร์ลอตโรเจอร์ก็จบได้แล้ว ไม่ต้องมาทำ Ancient One ก็ได้ ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบก็ทำไม่ ไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดใครของยังน้อยอยู่ แล้วก็ กำลังสนใจตัวละครใหม่ๆ ในพวก ที่มาใหม่จากเรื่อง Doctor Strange เนี่ย ตัว Ancient One เนี่ย มันมากี่ตัวทั้งหมด เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในแปดตัวเนี่ย ผมให้ Ancient One อ่า น่าทำเนี่ย เป็น tier สอง เป็นรองสุดท้ายแล้วกัน ผมยังคิดว่าหว่องยังเป็นอันดับสุดท้ายอยู่นะ ตอนนี้ที่จะทำ tier สองอะ ไม่แน่ แต่ไม่แน่นะ แบบทำ tier สองไปจะโหดกว่า Ancient One นะ ในเรื่องของการทำ damage นะ แต่ว่า Ancient One เนี่ย ติดอันดับ อันดับแปดเนี่ย ไม่ใช่อันดับหนึ่งแน่นอน ในแปดตัวเนี่ย ไม่ใช่อันดับหนึ่งแน่นอน อ่า ยังให้อันดับท้ายๆอ่ะ ยังไม่เหมาะจะทำเท่าไหร่ ก็อย่าพึ่งเลยดีกว่า ถ้าเกิดยังไม่มีพวก ของเหลือเฟือหรืออะไรสักเท่าไหร่แต่เกิดใครใครจะทำทีม Doctor Strange อะผม เนี่ยผมแนะนำทำไว้ก็ได้ เท่ดี แบบตัวละคร tier สองทั้งทีมเนี่ย โอ้โหอลังการมาก อะไรประมาณนี้ ก็ จบไปแล้วกับการรีวิว The Ancient One ของเราอ่ะสำหรับใครที่มีคำถามหรือสงสัยอะไรเนี่ย หรือผมพูดไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็สามารถสอบถามมันด้านล่างได้หาคอมเมนต์ถามมาได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วยกเว้นจะเป็นภาษาที่แบบผมอ่านไม่ออก อย่างภาษาอาหรับภาษาอะไรเงี้ย ผมอ่านไม่ออก ผมก็ไม่สามารถจะตอบท่านได้เหมือนกัน อ่า แต่คงไม่มีใครแบบฟังภาษาไทยรู้เรื่องแล้วพิมพ์อาหรับมาถามผมหรอกเนาะใช่ไหมอ่า ก็ครั้งหน้าเนี่ยคงเป็น ไม่ ตอนนี้เนี่ยลังลังเลอยู่ว่าจะทำมอโดก่อนหรือว่าจะทำเคลียร์ก่อน เพราะว่าเคลียร์เนี่ยก็ ใกล้จะบวกยี่สิบหมดแล้วแหละ ก็จะยัดตั๋วเลย หรือว่าทำมอโดแบบก่อน เดี๋ยว ไม่มอโดก็ อ่าเป็นเคลียร์นะคลิปต่อไปอ่ะสวัสดีก็ ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย